สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้ว วันนี้เรามีของเล่นชิ้นใหม่มารีวิวนะคะ นั่นก็คือไดโนเสาร์ตีกลอง ไดโนเสาร์ให้ความสุขทางเสียงเพลงนะคะ มาพร้อมกับพี่ไดโนเสาร์หน้าเหมือนอูต้อนรับสมาชิกใหม่ตัวเดียวเลยวันนี้ ตุ๊ดู ไหนดูดิ เปิดยังไง ได้เลย นี่มันตีกลองแบบนี้นะคะ อืม ว้าว นี่มาให้กำลังใจน้อง ตีดีๆนะ เรารอฟังอยู่ นี่ โอ้โห ตาพริมๆเลย มาดู โอ้โห อือหือ น่ารักสุดๆเลยนะคะ ตัวนี้ ว้าว อันนี้พี่ไดโนเสาร์หน้าเหมือนอูฐมา ต้อนรับพี่ไดโนเสาร์ตีกลอง ตั้งใจฟังมาก ไอตัวไดโนเสาร์ตัวนี้ก็ ไหนหันหน้ามาดูดิ <laughs> พิมพ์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 นอน นอนฟังดีกว่า สบายไพเราะมากเลย อือหือ สุดยอดเลย ดูท่าทางแข่งขันของนาง ดูคอ <laughs> ดูหน้าใกล้ๆ <laughs> ดูตาเขา อืม โอเคค่ะ น้องๆทุกคน วันนี้เราลากันไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา บายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ